เดี๋ยวจะเปิดสำนักละ <laughs> ไม่หรอกค่ะก็เราก็เป็นเหมือนแฟนนางงามคนหนึ่งเหมือนกันค่ะก็ผ่านมาหลายปีแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นในฐานะของการเป็นแฟนนางงามบ้างที่แบบติดตามน้องๆที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม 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 แล้วตาคิดไหมในแต่ละปีที่ฉันเคาะมันจะต้องมีดราม่าแล้วก็จะต้องมีการแบบมาวีนของแฟนคลับนางงามตลอด
คือตันเข้าใจค่ะคือความแบบแฟนคลับหรือว่าคนที่เราคลั่งไคล้อ่ะเราก็จะมีความรักมากใครจะว่าอะไรหรือใครแบบว่าไม่เชียร์ของเรามันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องให้ทุกคนแบบแยกแยะด้วยเพราะว่าเราก็ต้องมีเสรีภาพในการที่เราจะ
อืม อืม อืม
พูดหรือว่าเราจะเชียร์ใครเพราะว่าตันเองอ่ะเวลาที่ตันแบบทำเคาะใครหรืออะไรอย่างเงี้ยตันไม่เคยแบบว่าพูดบั่นทอนหรือลดคุณค่าของนางงามแต่ละคนที่เข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนน่ะมาเชียร์แบบให้มันสนุกมากกว่าไม่อยากให้มานั่งแบบตีกันหรือลดคุณค่าหรือแบบ
อืม
แข่งกันแบบให้มันดูรุนแรงอ่ะ
อืมถ้าถามในฐานะที่เราเคาะแม่นในหลายๆปีตาลเคาะนางงามจากอะไรจากบริบทเวทีหรือว่าเราดูจากศักยภาพนางงาม
จริงๆอ่ะก็ดูหลายอย่างค่ะดูจากที่ตัวเองแบบว่าประกวดด้วยที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าบริบทของเวทีเป็นยังไงแล้วก็ศักยภาพของตัวนางงามเองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะเอาไปเป็นแบบตัวแทนของประเทศเราอ่ะมันต้องมีลักษณะแบบไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมตอนแล้วในฐานะตอนที่เราไปประกวดต่างประเทศเนี่ยเราจำเป็นไหมว่าที่แบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องเดินฟาดเดินสับเดินนู่นเดินนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนแฟนนางงามหลายคนก็จะแบบอุ๊ยคนนี้ยังเดินไม่สุดเลยยังเดินได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะเหมือนแบบทุกวันนี้แฟนนางงามอ่ะจะคิดว่าการเดินฟาดเดินแรงอ่ะก็คือสวยคือเลิศแต่จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวตนของนางงามแต่ละคนด้วยค่ะถ้าสมมติว่า
อืม อืม
nature ของเราเป็นคนที่ไม่ได้ดีดสะดีดสะดิ้ง
ค่ะ
หรือว่าอย่างตัวตาลเองอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนที่เดินสะดีดสะดิ้งขนาดนั้นนะก็คือเดินในความเป็นตัวเราเดินในลักษณะเอกลักษณ์ของตัวเราแค่นั้นค่ะคือไม่ได้จำเป็นที่ว่าต้องไปแล้วแบบเอวสะโพกหักไปถึง
อ่า อืม
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแค่ความมั่นใจของตัวเองแล้วก็
อ่า อืม
พลังที่เราได้เห็น energy ในแต่ละวันที่มัน enjoy ที่มันได้เต็มที่กับทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเหมือนตาลกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วการประกวดนางงามจริงๆมันไม่ได้ดูแค่ในเรื่องของการเดินดีดเดินแรงหรือว่าดูแค่ performance อย่างเดียว
ค่ะเขาก็ต้องดูในเรื่องของการทำงานด้วยเรื่องของคนที่จะมาเป็นกระบอกเสียงอะเหมือนคนที่จะมาทำงานในองค์กรของเขาเขาก็ต้องดูคนที่มันสามารถที่จะเป็นผู้นำหรือเป็นคนที่เป็น
อืม อืม
empower ของทุกคนได้คนที่พูดแล้วออกมาแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือตัวแทนขององค์กรเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ส่วนตัวเรามองว่าคะแนนหลังบ้านมันมีผลกับการประกวดไหมไม่ว่ามันเอาจริงมันก็เหมือนหลากหลายเวทีเนาะเขาก็จะบอกว่าจะมีผลตลอด
จริง มันก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าการเก็บตัวเนี่ยมันคือการที่เราได้เห็นทัศนคติลักษณะนิสัยของตัวนางงามว่ามันเป็นยังไงบางคนแบบโหอยากเด่นอยากดังอย่างเดียวอยากจะเด่นมากทำทุกอย่างเพื่อที่ให้ตัวเองเด่นอะหลังบ้านเขาก็รู้
อืม อืม
บางคนอาจจะเห็นภาพออกไปดูดีมากเลยแต่ว่าใครจะไปรู้ว่าหลังบ้านมันไม่ได้โอเค
อืม อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องมีการดูพฤติกรรมของตัวนางงามด้วยทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศไม่งั้นเขาจะมีการเก็บตัวเพื่ออะไร
อืม อืม
เพราะเขาจะต้องให้รู้จักตัวนางงามมากยิ่งขึ้น
อืมให้ตามวิเคราะห์ไหนๆแล้วเพราะเดี๋ยวพฤศจิน้องจะต้องเดินทางแล้วแอนโทเนียให้เราวิเคราะห์ซิว่าเออ
มีใครสนใจไหมอยากให้หนูอะไปเชียร์น้องไหมสปอนเซอร์เข้าได้
เออ อันนี้คือบอกแล้วนะถ้าเกิดสปอนเซอร์เข้านี่ไปจริงเลยนะ
อันนี้คือบอกจริงๆจริงๆอันนี้คือบอกกับพี่ปุ้นแล้วบอกกับแบบผู้จัดการว่าถ้าสมมติว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาจริงๆอ่ะเราจะไปเชียร์
เออ ที่เอลซัลวาดอร์แน่นอน
น้องแอนเลยใช่ใช่เพราะว่ามีความฝันแบบคือด้วยความที่เราอ่ะเห็นแบบประเทศไทยที่มาเชียร์เราอ่ะมัน
อืม
joy มากเราก็เลยอยากแบบเห็น
อืม
moment นั้นในฐานะที่เราอ่ะเป็นคนที่แบบเป็นแฟนนางงามเพราะว่าเราอ่ะเห็นในฐานะของการที่เป็นนางงามแล้วมองทุกคนแล้วเราอยากเป็นตัวแฟนคลับที่มองน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืมในฐานะรุ่นพี่เรามองว่าแอนโทเนียจะไปได้ไกลมากแค่ไหนบนเวทีโลก
โหอันนี้ตันก็บอกไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าตันเองอ่ะก็ยังไม่ได้เห็น
อืม
ผู้เข้าประกวดท่านอื่นของประเทศอื่นเลยว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้ดูอะไรแบบจริงจังเลยค่ะก็เลยยังไม่เห็นว่าคู่แข่งเป็นยังไงบ้างแต่เชื่อว่าตัวแอนเองอ่ะก็สามารถที่จะแบบศักยภาพของเขาอ่ะมันถึงอยู่แล้วเพราะว่าจากเนื้อแท้ของเขาอ่ะเขาเป็นคนที่น่ารักมากจากที่ตันเคยทำงานกับเขาหรือว่าเคยคุยกับน้องอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเป็นคน
อืม อืม อ่า อืม อืม อืม
nice มากค่ะ
อืมอาตาลอยากให้ฝากให้กำลังใจน้องหน่อยเพราะว่าตั้งแต่น้องมงมาเนี่ยเอาจริงน้องดาเจอดราม่าหนักมากให้กำลังใจน้องหน่อย
ยังมีหนักกว่าหนูอีกเหรอ
พี่
<laughs> เตรียมตัวมันค่อนข้างน้อย แล้วก็คิดว่าเขาว่าน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรที่เราควรปรับอะไรที่เราแบบควรแก้ไขหรืออะไรที่เราควรที่จะพัฒนาเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งพลังบวกให้กับน้อง อะไรที่ปรับได้แก้ได้อยากแนะนำได้ก็แนะนำในทางที่ดีมากกว่าอย่าแบบไปด่าให้มันรู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจ เพราะบางทีอ่ะการที่เราเหมือนตัวตาลเองที่เคยด่าโดนด่ามาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันบั่นทอนจิตใจทำไมเรายังไม่ทันทำอะไรเลยทำไมจะต้องด่ากันด้วยในเมื่อเราได้เป็นตัวแทนแล้วอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาได้มาเป็นตัวแทนแล้วเราควรที่จะให้พลังบวกกับเขาค่ะให้กำลังใจเขามากกว่าเพราะเขาคือแบกความหวังของทุกคนอ่ะแล้วยิ่งแบกความหวังกับเธออีกอ่ะในบอร์ดอ่ะใจะเย็นๆอย่าเพิ่งตีกัน
อืม เออ อืม เออ เออ
เพราะฉะนั้นแล้วก็คือนั่นแหละให้กำลังใจกันค่ะ
อ่ะสุดท้ายย้ำอีกสักรอบสปอนเซอร์เข้าได้ถ้าเกิดใครอยากเห็นน้ำตาลไปเอลซัลวาด่อร์
ใช จริงๆหนูแบบ คืออยากไปจริงๆสปอนเซอร์เข้าได้เลยนะคะ
เออ
<laughs> หนูจะถ่ายให้ฉ่ำ
เออ โอเค ขอบคุณค่ะ